สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะคลิปนี้นะครับมาพบกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอย เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเนาะมัดรวม3นอย ก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติ VIP นะครับ เมื่อวาน นะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับสำหรับ ในวันที่ 11เนี่ยผมหาแผ่นกระดาษไม่เจอนะครับต้องขอโทษที่ไม่ได้สรุปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับน่าจะมาแค่ รอบเดียวก็คือฮานอยพิเศษเนาะมาคู่กันเลย3 3 7นะครับพี่ๆเนาะหรือท่านใดเอา3ไปวิ่งไปรูดก็เข้าไปที่ ในรอบปกติอีกนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ท่านใดชื่นชอบยังไง ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ผมให้ไปที่เลข 9 เลข 4 เลข 2 เลข 0 เลข 3 เลข 3 ปิดท้ายนะครับพี่ๆปิดท้ายด้วยเลข 1 สายวิ่งนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 3 สายรูดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 4 ตัวประกบคู่นะครับพี่ๆเนาะก็จะมีในที่ 30 31 32 39 40 41 42 49นะครับ3ตัวให้ไปที่ 4 3 2 3 4 3 4 1นะครับผม นะครับ 4 กับ 3เนาะนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางที่แอดวางให้เนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้โชคดีเฮงๆนะครับสวัสดีครับ